เนี่ยนะคะไข่ปูแน่นๆเลยค่ะ นี่
ต่อด้วย
แซลมอนค่ะ มาจ้ะ สวัสดีค่ะกับเจ๊หนึ่งนะคะวันเบาๆคือวันศุกร์นะคะของสุดสัปดาห์นะคะอยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะคะกับเมนูแรกเลยวันนี้เราจะขาดไข่ปลานะคะ ว่าจะมาคืนนี้ไม่รู้มาหรือเปล่านะคะลุ้นเหมือนลุ้นหวยเลยกับเมนู3ไข่ก็คือวันนี้จะมีไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็หมึกไข่ค่ะ มาเลยค่ะ นี่นะคะหมึกไข่วันนี้
วันนี้ไม่มีไข่ปลานะลูกนะวันนี้ไม่มีไข่ปลานะ
แน่นมาก
ใช่อย่างเดียวลูก
แล้วแต่ลูกค้าเขาจะเทน่ะอะไรก็ได้
สีน่ากลัวจัง
ลูกค้าบอกแซ่บๆนัวๆ จัดเลยค่ะ นี่เลย มาเปิดบิลกันนะคะ โอ้สามี มะม่วงมีจำนวนจำกัดใส่น้อยที่สุด ใส่2ชิ้นพอ จ้า จัดเมนู3ไข่นัวๆนะคะนี่เลย ไข่แมงดานะคะนี่ ต่อด้วยไข่ปูนะคะนี่เลยค่ะ จัดเรียบร้อยนะคะกับเมนู3ไข่คือหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปูจ้า
จ้า เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ
จ้า
เลย
เมนูต่อไปเลยนะครับ
ต่อไปก็เป็นแซลมอนชุดเล็กนะจ๊ะใครว่าเจ๊หนึ่งไม่มีชุดเล็กนะคะลูกค้าสามารถสั่งเมนูได้ตั้งแต่เริ่ม70 บาทจนถึง 1,500 นะคะแล้วแต่ลูกค้าสะดวก เงินในกระเป๋าเลยจ้ะเอาง่ายๆ ลูกค้ามาบางท่านถามว่าเจ๊หนึ่งใส่ได้กี่อย่างเอาที่ว่าคุณจ่ายสะดวกจ่ายเลย อยากกินกี่อย่างได้หมดค่ะ ทำไมมัน 1,500 หมดแล้วลูกสาว มัน 1,500 หมดนะคะลูกสาว แม่งง จ้ากับแซลมอนผักรวมนะคะ นี่เลย แซลมอนผักรวม
แซลมอนเราที่หลังใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ก่อนลูกค้าจะมารับเดี๋ยวมันเซ็งฉิก ได้ ก็จะหั่นชิ้นใหญ่กว่าทำซูชินะคะ ก็จะได้เป็นคำๆนี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งนะ
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ ต่อด้วยกับบินที่1ค่ะเมนูแซลมอนกุ้งสดปลาร้านะคะผักรวมฝ้ายเผ็ดไหมคะคุณฝ้าย
เอาพอดีพอดีค่ะไม่ชอบเผ็ดเยอะ
พอดีพอดี พอดีแบบไหนเนาะ <laughs> แบบเจหรือแบบหนู
เอาสายกลางไง
อาศัยกลาง นะคะ
เพิ่มไข่แมงดาไปด้วย
ได้ค่ะได้ตังค์เจ๊ได้หมดค่ะ <laughs> อะไรก็ได้ให้ลูกค้าสะดวกจ่ายกับเจ๊ได้หมด
ลูกค้าสะดวกจ่ายเจ๊สะดวกทำนะ
สะดวกจ่าย เจ๊ก็สะดวกบริการให้ค่ะเต็มที่ เจ๊เป็นคนเห็นแก่เงินนะคะอะไรก็ได้ขอให้พร้อมด้วยตังค์ก่อน <laughs> ตังมาของพร้อมค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย เมนูต่อไปนะคะแซลมอนกุ้งสดแล้วลูกค้าขอเพิ่มไข่แมงดานะคะอันนี้เราจะเพิ่มเมนูแบบใหม่ก็ได้ตามลูกค้าสะดวกเลยค่ะนี่ เราชอบอะไรก็ใส่รวมกันไป ส่วนเครื่องเคียงก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น พูดง่ายว่าใส่ตามใจปากค่ะทั้งวัตถุดิบแล้วก็ทุกอย่างนะคะที่ลูกค้าต้องการ นี่เลย เดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่าย จ้าตามด้วยแซลมอนไข่แมงดานะคะ เดี๋ยวมาต่อด้วยแซลมอนกันเลยจ้า นี่เลยค่ะแซลมอน1ชิ้นมาแล้ว
ตอนฝนตกแน่ใช่ไหม
<laughs> วันทันฝนตกแน่ ทันก่อนฝนตกต้องพูดงี้พูดผิด นี่สุดสัปดาห์กับยำอะไรที่เราปรารถนาได้หมดค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนไข่แมงดากุ้งสดค่ะ
มาให้เขาถ่ายหน่อย
จ้ามาเลยลูกสาวถ่ายปะคะเอาไหม เดี๋ยวไปดูใน YouTube อ๋อเดี๋ยวไปดึงเงาโอเค ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ เผ็ดน้อยโพดแอปเปิลคุณพาอยู่หน้าร้านไหมคะ ปลาร้าไม่เอ่ยปลาร้าเผ็ดน้อย น้อยของเจ๊ก็คือช้อนเดียว นี่เลย ข้าวโพดแล้วก็แอปเปิล ข้าวโพดนะ
อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นแซลมอนนะคะไข่ปูแล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะ
อันนี้ด้วยกันก็ ที่พูด
อ๋อคิวนี้เลยใช่ไหมอ๋อเพิ่มผลไม้
เพิ่มยำผลไม้
โอเคเพียวๆนะ ถามเขาไม่เมาแน่ใช่ไหม
วันนี้ไม่มีมัมเมอรี่นะเจ๊หนึ่ง
<laughs> ไม่มีค่ะไม่ได้เก็บค่ะไม่มีเวลามีแหละแต่เราไม่มีเวลาเก็บต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
เต็มต้นเลย
เต็มต้นเลย ไม่ล้าใช่ไหมเมย์อ๋อล้าเหมือนกันไม่เยอะ <laughs> เอ๊ะไม่เยอะนี่แค่ไหนนะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่ไข่แดงเค็มก่อนเลยว่าจะหยิบฝามาเพิ่มก็ลืม ขอบคุณค่ะเอามาล้างก่อนหยิบออกมา โอ้ย ยังอุ่นๆอยู่เลยนะเรานึ่งมา ต่อด้วยไข่ปูค่ะ เนี่ยนะคะไข่ปูแน่นๆเลยค่ะ นี่
ต่อด้วย
แซลมอนค่ะ มาจ้ะ
อันนี้กี่ไข่แล้วเจ๊หนึ่ง
อะไรนะ
สองไข่แล้วนะ
สองไข่ก็คือไข่แดงเค็มแล้วก็แซลมอนนะคะแล้วก็ไข่ปูจ้ะ ก็คือสองไข่แล้วแต่ลูกค้าสั่งอะเนาะจะเรียกสองไข่ก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าเรียกสองไข่ก็จะเป็นไข่ปูไข่ปลาแต่ตัวนี้เราไม่มีไข่ปลา เรียบจ้ะเรียบร้อยค่ะกับแซลมอนลูกเต๋านะคะกับไข่ปูไข่แดงเค็มค่ะนี่เลย เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แน่นไหมแน่นไหมไข่นี่ ไซส์200 บาทนะคะกับหมึกไข่แน่นๆ ปลาร้าไหมที่รักเมนูแรกล้าไหม ล้านะเมนูแรกที่หนึ่งทวนก่อนนะหมึกไข่กุ้งสดไข่แดงไข่แมงดาข้าวโพดเนาะถูกต้องนะโอเค หมึกไข่ทะลักมากอ่ะเฮ้ย เนี่ยค่ะดูสิ ถ่ายหมึกไข่ไหมแน่นๆฉ่ำๆ โอ้ยต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะ <laughs> ไข่จุกมาก นี่ค่ะ หมึกไข่ตามด้วยกุ้งสดนะคะ
มือไข่นะครับ ตามด้วยกุ้งสดนะครับ
หมึกไข่กุ้งสดนะคะแล้วเดี๋ยวมีไข่แดงกับไข่แมงดาด้วยนะจ๊ะปลาร้า จดออเดอร์ด้านหน้าเลยนะคะสามารถยืนรอได้เลยค่ะไม่นานจ้า เพราะทำคิวนี้แล้วก็อีกหนึ่งคิวสามารถรอรับได้เลยนะคะ นี่เลยฉ่ำๆเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะล้วนๆเลย จะจดใส่กระดาษด้านหน้าให้เจ๊เลยค่ะลูก นี่ ต่อด้วยไข่แมงดานะจ๊ะ นี่ค่ะไข่แมงดาค่ะ ต่อด้วยไข่แดงเค็มนะคะ มาลงมา เมย์ยึดเสาหน่อยเด้อ น้องช่วยเอานะเมย์เอาของทับกระป๋องเลยลูก น้องก็หาอะไรที่มันหนักกว่านั้นสิครับ
จับสาวหน่อยฟิล
นี่เลยจ้าเรียบร้อยนะคะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดนะคะไข่แดงเค็มไข่แมงดาจ้า น่ากินมาก
เมนูต่อไปจ้าจดได้เลยจ้ะ
จ้า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ
ฝนตกอีกแล้วเจ๊หนึ่ง
เอามะม่วงอย่างเดียวใช่ค่ะมะม่วงอย่างเดียวหรือผสมด้วย ผสมข้าวโพดไหมได้ได้จ้ะ มันจะได้ไม่เข็ดฟันอย่างเดียว
ฝนตกทุกวันเลยนะช่วงนี้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะฉ่ำๆพายุเข้า เป็นหน้าของเขาเราต้องทำใจ นี่เลยโอ้พัดกระพือคือว่องเลย นะคะ ราดน้ำยำ นี่ก็จะเอาไข่แดงโรยนะคะ เข้ามาซ้ายมือเจ๊เลยจดทางนี้เลยค่ะลูก จดซ้ายมือเลยนะคะกระดาษอยู่ฝั่งซ้ายนี่เลยลูกค้าขึ้นมาซ้ายมือเจ๊ ต่อด้วยไข่ปูนะคะ แล้วก็ ไข่แมงดา นะคะก็จะมีไข่แดงเค็มไข่ปูไข่แมงดานะคะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้านี่แบบตัวนี้ เมนูต่อไปนะคะหมึกไข่ยำแซ่บนะคะหอยแครง ผัดหมึกตัวใหญ่มากฉ่ำๆเลยนะคะ นี่ มีเจ๊บ้างเสียงๆเลย200ก็ได้ตัวเดียว350คือพิเศษได้2ตัวค่ะ
จีบเลยให้สองอย่างเลย แต่มาเลเซียไม่มีนะ
ไข่ปลาไม่มีนะคะวันนี้ ลูกค้าซื้อข้าวโพด เกือบไปแล้ว
น่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะ
มีหลายเจ้าแล้วที่ใส่อย่างเงี้ย
ที่ เหรอ
ใส่อย่างเงี้ยเยอะแยะแล้วแต่ลูกค้าตามอารมณ์
<laughs>
<laughs> อันนี้เมนูหมึกไข่หอยแครงนะคะเรียบร้อยจากเมนูต่อไปนะคะเป็นยำแซ่บนะคะเมนูนี้
จ้าเมนูต่อไปจ้า
จ้า เรียบร้อยค่ะ เอาอารมณ์อยากเป็นที่ตั้ง
อยากเป็นเหตุ
ผสมผสมไปเดี๋ยวก็ได้ยักษ์เอง <laughs> กับเมนูต่อไปนะคะกุ้งสดหอยแครงไข่แมงดาจ้า กุ้งสดนะคะหอยแครง
หมึกไหม
หมึกแน่นมากนะคะไข่ ตัวใหญ่ก็มีนะคะหมึกตัวใหญ่ ใหญ่ทุกตัวจากที่ร้าน
แม่ค้าเจ้าใหญ่ๆนะ
จ้าแม่ค้าชอบของใหญ่
ไข่ปูเอาไหมแม่
ใหญ่เท่าแขนรับได้ไหมคะ
หมึกใช่ไหม
<laughs> หมึกค่ะหมึกหมึกนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> หมึกนะคะ
เดี๋ยวดราม่าอีกนิดนึง
หมึกนะคะคือปลาหมึก ไม่รู้เอื้องใส่อะไรเจ๊ใส่ทุกอย่างเลยเอื้องไม่ตอบเจ๊ละ ไม่ต้องพูดแล้วเจ๊ใส่หมดแล้ว
อะไรที่ไม่คิดตังค์ใส่เถอะลูกค้าบอก <laughs> แต่คิดตังค์นะ
พอไม่บอกเนี่ยจะคิดตังค์
เนี่ยไข่แดงแซลมอนไข่แมงดา
จ้าตามด้วยไข่แมงดานะคะสีสันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่เพราะน้องเขาบอกว่าเผ็ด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 น้อยนะพี่เขาบอกอย่างนี้แหละค่ะเขากลัวไม่ทัน <laughs> ขอบคุณค่ะเมนูนี้นะคะกับเมนูกุ้งสดหอยแครงไข่แมงดาจ้า จุกให้เลย กับหมึกไข่แน่นๆนะคะนี่เลย
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับหมึกไข่นะคะ
หมึกไข่ไซส์เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้ไซส์300ค่ะ
ไซส์300นะครับ
นี่ค่ะ ไข่แน่นนะคะการันตี เนื้อกรอบมากเลย แล้วก็ต่อด้วยกุ้งสุกกุ้งสด
กุ้งสุกกุ้งสดนะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้กันเลยนะครับ
หรือกุ้งทูโทนนะคะ ลายสไตล์ มีขอกล่องใหญ่เด้อ สามารถรอได้เลยนะคะลูกคิวไม่นานนะ จดซ้ายมือเจ๊เลยจ้าจดค่ะลูก สีจี๊ดจ๊าดมาก
เราต้องรีบปิดนะเจ๊หนึ่งนะเดี๋ยวฝนตกนะต้องรีบปิดกล้องก่อน
กับเมนูนะคะหมึกไข่นะคะมีแซลมอนมีไข่แดงมีไข่แมงดากุ้งสุกนะคะ มีโทษไหล
ลูกค้าสามารถเลือกใส่ตามใจชอบนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตาม
เราไม่ต้องไปเลียนแบบเขาก็ได้นะเจ๊หนึ่งนะเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตามใจปากเราเลย นี่ค่ะ ลูกค้าอยากได้กล่องใหญ่ไหมคะก็จัดให้ค่ะนี่เลย ต่อด้วย แซลมอนไข่แดงไข่แมงดานะคะ อันนี้ไข่แดง คือให้ลูกค้าเพิ่มฟรีค่ะแต่ลูกค้าจะใส่เครื่องเคียงอะไรในยำที่ตัวเองใส่ทานค่ะลูกค้า
หรือใส่หมดเลยก็ได้
ได้จ้า น้องกินได้ก็ใส่ได้ทุกอย่างอะค่ะ อันนี้ไข่แมงดานะคะ
เมนูนี้อลังมากเลยเจ๊หนึ่ง
ได้ต่อด้วยแซลมอน นี่เลยฉ่ำๆนะคะกับแซลมอน นี่เลยฉ่ำๆ ได้ จดได้เลยนะคะลูกทางขวามือเอ้ยซ้ายมือเจ๊เลยลูก นี่ค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งทูโทนนะคะแซลมอนไข่แดงเค็มแล้วก็กุ้ง ไข่แมงดาจ้ะ จัดยับไปเลยค่ะเมนูนี้เรียบร้อยค่ะ
จ้า เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งจ้าสำหรับวันนี้นะครับเจ๊หนึ่งเรามาปิดกล้องเลยนะครับ
ได้ค่ะ ฝากไว้
ฝาก
<laughs> ฝากไว้สำหรับที่จะไปรังสิตนะคะเราไปเดือนกันยานะคะ2 3 4นะคะที่1ไป2 3 4ต้นเดือนกันยานะคะ